ต่อไปเราก็จะมาจัดกล่องดินสอกันนะคะนักเรียน หน้าที่การจัดกล่องดินสอควรจะเป็นหน้าที่ของนักเรียนเองนะคะ และเราก็ควรที่จะจัดหลังจากที่เราเนี่ย เรียนเสร็จแล้วนะคะ เพื่อเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนเนี่ยไว้ใช้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ให้เรานำสิ่งของต่างๆออกจากกล่องดินสอของเรา แล้วเช็ดทำความสะอาดกล่องดินสอของเราค่ะ โดยใช้ผ้าชุบน้ำ บิดให้หมาดๆเลยนะคะ แล้วก็เช็ดกล่องดินสอของเรา ทั้งข้างใน แล้วก็ข้างนอกเลยนะคะ การที่เราหมั่นดูแลกล่องดินสอของเราแบบนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งาน ทำให้เราไม่ต้องสิ้นเปลืองในการซื้อกล่องดินสอบ่อยๆค่ะ พอเราเช็ดกล่องดินสอเสร็จแล้ว ก็ปล่อยให้กล่องดินสอแห้งก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า ดินสอของเรา มีแท่งไหนที่มันทู่แล้วบ้าง เราก็ควรที่จะเหลาเตรียมเอาไว้นะคะ อย่างเช่น อาจารย์มีอยู่ 5 แท่ง มี 1 แท่ง ที่มันทู่แล้ว อาจารย์ก็จะต้องเหลาเพื่อเตรียมเอาไว้ใช้ในวันต่อไปค่ะ นักเรียนน่าจะเหลาดินสอเป็นทุกคนใช่ไหมคะ นี่ จำนวนดินสอบางคนอาจจะมีดินสอเป็น10 10แท่งเลยที่บ้าน แต่อาจารย์แนะนำว่าถ้านักเรียนได้มาโรงเรียน ให้นักเรียนนำมาประมาณ 3-5 แท่ง ก็เพียงพอแล้วค่ะ ถ้านักเรียนนำมาเยอะกว่านั้น จะทำให้กล่องดินสอของนักเรียนแน่น แล้วก็จะเพิ่มน้ำหนักของกระเป๋าด้วยนะคะ เมื่อเราเช็ค ดินสอให้มันแหลมทุก แท่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเช็คดูยางลบของเรานะคะ เหลือปริมาณพอที่จะใช้หรือเปล่านะคะ ถ้ามันใกล้จะหมดแล้ว ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเปลี่ยนให้นะคะ ดูไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนักเรียนสามารถนำมาได้2อันนะคะ บางคนอาจจะไม่ถนัดใช้ไม้บรรทัดสั้น แต่อยากจะเอาไม้บรรทัดสั้นเก็บไว้ในกล่องดินสอ ก็เอาไม้บรรทัดสั้นมา1อัน แล้วก็ไม้บรรทัดยาวใส่มาในกระเป๋านักเรียน1อันได้นะคะ ส่วนยางลบนะคะ ก้อนเดียวครูว่าก็เพียงพอแล้วค่ะ ถ้าใครรักษาดีๆเนี่ย1ก้อนสามารถใช้ได้ตลอดปีการศึกษาเลยนะคะ และอีก1อันที่สำคัญนะคะก็คือสี นักเรียนจะต้องเช็คดูด้วยนะคะว่ามีสีแท่งไหนที่มันทู่แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเหลาเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยเหลาเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาจัด ลงในกล่องดินสอของเราค่ะ เวลาเราจัดลงในกล่องดินสอ ให้นักเรียนเรียงดินสอให้มันหันหัวไปทางเดียวกันนะคะ ไม่หันหัวหันท้ายกลับตาลปัตรแบบนี้ เพราะว่าจะทำให้มันไม่สวยงามเลยค่ะ เราก็จะเรียงจากแท่ง ยาวนะคะ ไล่ลำดับไปแบบนี้นะคะ เหมือนเวลาที่เราเข้าแถวหน้าห้องเรียนเลยค่ะ สูงไปต่ำหรือจะต่ำไปสูงก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดสิ่งของต่างๆลงไปค่ะ กล่องดินสอของแต่ละคนอาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ นักเรียนก็จัดให้มันสวยงาม แล้วก็ให้มันเป็นระเบียบค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว อย่างกล่องดินสออันนี้จะไม่สามารถใส่สีลงไปด้วยได้ใช่ไหมคะ เราก็แยกกล่องได้ค่ะ เท่านี้เราก็จะมีเครื่องเขียนไปเรียนที่โรงเรียนอย่างครบถ้วนแล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น อาจารย์ยกตัวอย่างกล่องดินสอแบบนี้แล้วกันนะคะ จริงๆแล้วผ้าหรือพลาสติกขุ่นแบบนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกัน ผ้าเนี่ยนะคะ เวลานักเรียนทำความสะอาด ให้นักเรียนทำความสะอาดสัปดาห์ละ1ครั้ง โดยการนำไปซักนะคะ ให้แห้งแล้วก็กลับมาใช้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะจัดใส่กล่องดินสอที่เป็นพลาสติกใสแบบนี้นะคะ นักเรียนจะได้เห็นชัดๆถ้าสมมติว่าเราใช้กล่องดินสอใสนะคะ ก็ไม่ได้ยากเลย นักเรียนก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เหลาดินสอให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็แค่เรียงหัวท้ายนะคะ ให้มันไปในทางเดียวกัน ส่วนดินสอแบบนี้ เราในกล่องดินสอแบบนี้เราจะไม่สามารถเรียงสูงต่ำได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เขาแค่หันหัวไปทางเดียวกันก็พอ ใส่ไม้บรรทัดลงไป ใส่ยางลบลงไป ใส่กบเหลาดินสอลงไป แถมกระเป๋าแบบนี้บางทีเราสามารถเอาสีใส่ลงไปได้ด้วยนะคะ นี่เวลาเราใช้ก็จะสะดวกมากๆเลยค่ะ มองเห็นด้วยว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ ไม่ยากเลย ครูอยากให้นักเรียนลองฝึกดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูมีงานอีกหนึ่งอย่างที่จะให้นักเรียนทำค่ะ ผู้ปกครองสามารถช่วยนักเรียนได้นะคะ ก็คือการแสดงความเป็นเจ้าของกับอุปกรณ์เครื่องเขียนของเราทุกชิ้นค่ะ เพราะเวลาที่นักเรียนมาโรงเรียนแล้วเนี่ยนะคะ อุปกรณ์ของเราอาจจะไปหน้าตาคล้ายของเพื่อนค่ะ และเวลาที่หล่นหายเนี่ยนะคะ เราก็จะหาเจ้าของไม่เจอค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่เอาไว้นะคะ พี่แม่บ้าน อาจารย์ประจำชั้น หรือเพื่อนๆ ก็จะสามารถนำอุปกรณ์ต่างๆ พวกนั้นมาคืนให้กับเจ้าของได้ค่ะ เราสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะคะ ถ้าใครที่มีสติกเกอร์ที่เป็นชื่อของตัวเองอยู่แล้ว อันนั้นยิ่งง่ายเลยค่ะ แปะแปะแปะลงไปทุกชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์พรทิพย์จะลองทำให้ดูนะคะ อย่างเช่น ดินสอแท่งนี้นะคะ อาจารย์พรทิพย์เนี่ยเคยเขียนชื่อเอาไว้นานมากแล้วค่ะ มันก็ยังคงเป็นชื่อของอาจารย์อยู่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์ลองทำให้ดูนะคะ เช่น อันนี้อาจารย์ใช้ปากกานะคะ เขียนชื่อเลย อาจารย์พรทิพย์ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์เอาไปลืมไว้ที่ไหนนะคะ ต้องมีคนเก็บมาส่งคืนอาจารย์พรทิพย์แน่นอนเลยค่ะ หรือนะคะ ถ้าเราไม่มีสติกเกอร์นะคะ ไม่มีปากกา ปริ้นตัวอักษรมาแบบนี้ อาจารย์พรทิพย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็แปะลงไป ที่กล่องนะคะ สีเนี่ยเราจะแปะแค่ที่กล่องไม่ได้นะคะนักเรียน เราจะต้องแปะที่สีทุกแท่งเลยนะ แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ฝากนักเรียนไปทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ สัปดาห์ต่อไปที่เราจะเจอกันอาจารย์พรทิพย์ขอดูของทุกชิ้นเลยนะคะ ว่ามีชื่อแล้วหรือยัง